สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกได้มาทำรายการอยู่ที่ ตำบลถอนนารับนะครับ ผมจะไปถ่าย ไม้ไผ่ของลุงเทียมนะครับลุงเทียมดำแดงนะครับ
โอ้ยคำสุขดี
คำสุขดีนะครับคำสุขดีและดำแดงบรรดาญาติสองนามสกุลนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่หนวดหงอกด้วยนะครับ นี่คือญาติๆของเรานะครับญาติๆกันหมดเลยนะครับ
พวกยายว่าผู้งามมาแม่นี่แสดงว่าข่อยผู้งามก็มู
อันนี้ญาติของเรานะครับ เป็นญาติกันหมดเลยนะครับ
เอิ้นลุงเทียมมา
แล้วลุงเทียมกำลังจะพาเราไปดูวิธีการ ห่อกอไผ่นะครับห่อแล้วก็เอาใบไผ่แล้วก็ทำให้มันเกิดหน่อมันขึ้นมานะครับ ดูแลการจัดการหน่อไม้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่คือความชาญฉลาดนะครับ
ตามไปดูมีชะอมด้วย
มีชะอมด้วยนะครับ มีอาหารด้วยนะครับ
มีโน่นมีผักขามีดอกแคไปเดิน
เอาเดี๋ยวผมขอตัว
มีลงสีมีอะไร ย่างไปพุ่นอ่ะ
มีลงเป็นเถ้าแก่ใหญ่โรงสีน้อยนะครับ ผม
ย่างไปย่างไป
เมื่อกี้ฮะ
ย่างไป
เชิญนะครับเชิญลุงเทียมเลยครับ เอาแท้แล้วนะครับสวัสดีลุงเทียมลุงเทียมสวัสดีโซเชียลนะครับสวัสดีโซเชียล
ครับ
เดี๋ยวก็จะไปเจอลุงเทียมที่วัดอีกแล้วก็จะมีรูปลุงเทียมไปเที่ยวด้วยนะครับ ที่อยู่ในโทรศัพท์ลุงเทียมนะครับ มาดูเถ้าแก่ใหญ่ลงสีน้อยกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ต้นแคนี่ก็กินได้นะครับนี่ อะไรโอ้มีเป็ดด้วยนะครับมีเป็ดด้วยนะครับ นี่ครับเถ้าแก่ใหญ่นะครับเถ้าแก่ใหญ่โรงสีน้อยนะครับ ลำก็ให้เป็ดนะครับ วันไหนก็ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งตำมีดนะครับแล้วเราจะมาดูการทำลาบเป็ดด้วยกันนะครับผม นี่นะครับ
ตัวนี้ทำให้ตัวเดียวเพราะมันกินดางู แอบดางูเลย
โอ้ มันจนเจ็บเตี้ย
มานี่
เอาตามลุงเทียมไปเลยนะครับลุงเทียมคำสุขดีนะครับ บรรดาญาติญาตินามสกุลดำแดงและนามสกุล คำสุขดีก็ช่วยๆกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่หนวดหงอกเลยนะครับ นี่ครับป่าไผ่นะครับไผ่สารพัดประโยชน์ครับอ๋อมีชะอมด้วยนะครับ หรือภาษาอีสานเรียกผักขานะครับ อันนี้จอมปลวกหรือว่าโคนครับเนี่ย
โอน
โคนปลวก อันนี้แถวที่อื่นนะครับคนที่หวังกับหวยนะครับ ก็สามารถมาขอหวยกันได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับ รู้สึกว่าถูก8 งวดแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือการห่อนะครับ คือทำจากกิ่งที่ตัดมาแล้วก็ ลิออกนะครับ แล้วก็เอามาอ้อม ทำให้มันดินชุ่มแล้วเกิดหน่อดีนะครับ สุดยอดนะครับ นี่คือความชาญฉลาดนะครับ ไม่ใช่ปล่อยทิ้งนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนใช้ประโยชน์อะไรครับป่าไผ่นี่
ใช้ประโยชน์กินนอนอย่างเดียว
อ๋อ ว่าไหม ว่า
เพราะมันเป็นการพนันหลอกที่นี่มันสะอาด
ป่าไผ่ร่มรื่นดีนะครับ ประโยชน์ของที่นี่ก็
นี่
ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ปลูกชะอมก็ได้นะครับ
ตามนี่ อันนี้มันแซงนี่มันแซงเนี่ย
อ๋อมันแซงนะครับ
นี่
ไม่รู้จะวิ่งเร็วหรือเปล่านะครับ
ขนาดรถทัวร์มันยังแซงเลยนี่
อ้าวสุดยอดเลยนะครับ
เนี่ยมันแซงครับมันแซง
มันแซงนี้คือหัวเป็นยังไงครับหน่อยป่ะนี่
หัวก็คือหัวอี
เป็นก้อนกลมๆใช่ไหมครับ
เอากลมๆนะ
อ๋อ
ถ้าผู้รู้ก็ที่รู้ว่ามันแซง
มันแซงนะครับ มันแซงครับ
เขาเอาขายตามตลาดอ่ะ
คือปกติอ๋อคล้ายๆมันพร้าวนะครับ ผมแต่ว่ามันพร้าวจะใหญ่นะครับ
มันเปล่าพ้นเลยว่า
อันนี้มันแซงจะเล็กนะครับ มันจะเป็นก้อนกลมๆ
เล็กเล็กกว่า
เหมือนกับเห็ดเผาะเหมือนกับอะไรนี่ครับ อ๋ออยากปลูกเองคือปกติต้องไปเก็บในป่านะครับ ผม
อันนี้ปลูกเอง
อันนี้ปลูกเองนะครับ
ปลูกเอาหามันมาปลูก
อ๋อเอาหน่อมาปลูกนะครับ
นี่นะหัวเล็กๆมัน หัวเล็กๆมัน
นี่ครับคือบรรยากาศนะครับ มีไก่ด้วยนะครับ ของตะเทียมครับ ประโยชน์ของกอไผ่มันมีแค่นี้นะครับ มันไม่มีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ก่อนทำอะไรครับ
ตัดไปสารไม่สารตาสาร
มาถ่ายตะเทียมไหมตะเทียม
ล้อมหัวล้อมห้าวไปเลยล่ะ ล้อม ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านก็ได้เด้อไม้ไผ่ ไม้ไผ่มีประโยชน์ไม้จิ้มฟันก็ได้
ดูกล้องก็ได้ครับผม
ทำไม้จิ้มฟันก็ได้ ทำตะกร้าก็ได้ทำตะแคก็ได้ตะแคร่ก็ได้
สานหมวกก็ได้
สานหมวกก็ได้
สานกล่องข้าวก็ได้
ได้หมดเลย
แล้วทำอุปกรณ์การหาปลาก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ทำไซทำสุ่ม
สุ่มได้สุ่มสี่สุ่มห้าได้
ทำตุ่มโอ้โหครับมาเลยนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเจอกันกับ episode หน้านะครับกับลุงเทียม
อ่า
ต่อไปนะครับ ต่อไปลุงเทียมจะพาผมไปชมวัด หนองทุ่มบัณฑิตนะครับ เราจะไปดูกำลังก่อสร้างอะไรบ้าง ยังขาดเหลืออะไรบ้างนะครับ ต่อไปพ่อใหญ่หนวด ตอนหน้าพ่อใหญ่หนวดเข้าวัดนะครับ จะเข้าวัดหนองทุ่มบัณฑิตนะครับ ก็เราจะไปถ่ายทำกันที่นั่นนะครับ สำหรับ ป่าไผ่แล้วก็ป่าชะอม แล้วก็โรงสีของ ลุงเทียมคำสุขดีนะครับ บวกกับดำแดงนะครับเพราะดำแดงใหญ่นะครับ <laughs> ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันที่วัดอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับสวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ